ไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ณเดชน์แดกหนูนะครับ หาหนูแดก
ฝากเดียวหน่อยนะเดชจัง
มันง่ายปะเนี่ยมันคือต้องสโลว์
โอ๊ย ล้มล้ม นี่มันเนเจอร์กิฟต์เอาไว้เฮีย ที่มีผู้หญิงหน้าลาวไปเดินอ่ะ
เธอลองคิดสินะ ว่าเธอดีกว่าฉัน แต่ฉันจะบอก
เอาขาเตะแม่งเลย
ฉันนี่แหละ
การคอการคอ
ทำให้เธอไม่เหลืออะไร ทั้งงานทั้งความรัก อีกหน่อยนะ ฉันจะทำให้ทุกคนจำได้ลางๆว่าเธออ่ะมันคือนางแบบเจ้าอารมณ์
ตีศอกเลย
ตาต่อตา
อีสาน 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 อีสาน
ผมไม่ได้จะปลูกผัก ผมจะปลูกกล้วยครับคุณย่า ผมจะปลูกกล้วยครับคุณย่า
อะไรนะ
กล้วย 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 กล้วย
แกคิดผิดแล้วไอ้แสน ฉันเกิดมาเพื่อทวงความยุติธรรมให้แผ่นดิน
ผมจะปลูกกล้วยครับคุณย่า กล้วย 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 กล้วย
แม่จ๋าแม่อยู่ไหนทำไมไม่มาหาเอื้อยล่ะจ๊ะแม่จ๋าแม่อยู่ไหนทำไมไม่มาหาเอื้อยล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวตัดอ้อยอ่ะ
ที่นี่เรือนกู นี่น้องกู ใครลูกแก่อำนาจ
คืนนี้ไหว้เจ้าที่ด้วยนะครับ
ข้ามศพกูไปก่อน
เห็นกันอยู่หลัก
โอม ให้ช้างลงโขง โอม ให้โขงลืมใคร โอมให้มันร้อนร่ำ โอมให้มันรักใคร โอม ให้มันอยู่ไม่ได้
โอมอนันตปัจชัยเย
โอม ให้ช้างลงโขง โอม
ปัจชัยเย
ๆโอ้เหนื่อยเนี่ย
นี่คือศัตรู ฉันยังไม่รู้เขาจะต้องรัก สู้เพียงไหน
ฉันรู้ตัวดีว่ายังเด็กเกินกว่าที่จะปกครองบ้านหลังใหญ่โตอย่างบ้านทรายทองนี้ได้ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือของพวกเราทุกคนด้วยนะ ในฐานะที่ทุกคนก็เป็นคนเก่าคนแก่ของบ้านหลังนี้ ใครมีปัญหาทุกข์สุขอะไรก็บอกฉันได้ ไม่ต้องเกรงใจ ฉันขออย่างเดียว หวังว่าทุกคนจะมีความสุขอยู่ในบ้านหลังนี้ได้
มึงมาก็ดีแล้ว วันนี้ วันตายของมึง
แย่งสิ่งเขาดิ
ว่าได้แม่เป็นอย่างคือไห้เลยนี่ไห้ให้จังนี่เราดีๆด้วยเนี่ยคิดว่าลูกรู้สึกได้ก็ไห้เฮ้ย โอนพวกไปไหมเด้ออย่าไห้
Okay. Yeah.
แม่จ๋าแม่อยู่ไหนทำไมไม่มาหาเอื้อยล่ะจ๊ะแม่จ๋าแม่อยู่ไหนทำไมไม่มาหาเอื้อยล่ะจ๊ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย